เบลล่าขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่แคปชั่นทำหลุดโฟกัสเลย ก่อนจะหมดปีนี้นางเอกสาวเบลล่าราณีก็ไม่พลาดที่จะรีวิวชีวิตในปีที่ผ่านมา โดยได้โพสต์ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา พร้อมกับแสดงความขอบคุณต่อพลังงานดีๆ คนรอบข้างที่น่ารัก และโอกาสที่ได้รับทั้งในฐานะผู้รับและผู้ให้ อีกทั้งยังขอบคุณความรักดีๆที่ทุกคนมอบให้กัน นอกจากนี้เบลล่ายังได้เขียนแคปชั่นที่ทำเอาหลายคนตื่นเต้นไปด้วยว่า ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ขอบคุณพลังงานดีๆ คนรอบข้างที่น่ารัก โอกาสที่ได้รับได้ทั้งเป็นผู้รับและผู้ให้ และขอบคุณความรักดีๆจากทุกคนที่ส่งถึงกันนะคะ ปีหน้าต้องมีอะไรตื่นเต้นกว่านี้เยอะมากแน่เลย แค่พูดก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย ขอความสุขจงอยู่กับทุกคนนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ค่ะ Thank you for everything that happened in twenty twenty-four. Thank you for the positive energy, the wonderful people around me, that opportunities I've received, and for being both a gift and a receiver. Thank you for the love and kindness shared by everyone. Next year will surely be even more excited. I'm already looking forward to it. Wishing happiness to everyone. Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ